เหนื่อยไหมนายเหนื่อยไหม <laughs> ยิงเลยเออ ยิงเลยเบียร์คนละกระป๋อง ไอ้เป้งปล่อยปล่อยให้ยิงนะเดี๋ยวมาเอาเบียร์คนละกระป๋อง <laughs> ปล่อยให้ยิงเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบียร์ <laughs> เว้ย เอ้ยเอ้ย
เอานะชนะทีมขาวได้สองศูนย์นะไปคนละป๋องนะอัดฉีดเลย
เฮ้ย คู่ขาดีวะเฮ้ยยิงด้วยยิงด้วยยิงด้วย เปิดได้เปิดได้
โอ้หลับตาแล้วโอ้ชุดขาวหลับตาแล้ว เอาชนะชุดขาวได้ให้ไปเลย
เฮ้ย
เอาชนะชุดขาวได้เอาไปเลย ร้านสีอยากได้อะไรเอาไปเลย
เฮ้ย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  เออ
เอาไปเลยร้านสีเอาทั้งร้านเลย ร้านสีอยากได้อะไรก็ไปเอาเลย
ชนะทีมขาวสะใจไหมครับลูกลูก
สะใจโอ้หัวหน้าทีมมันไม่มาด้วยยิงแม่งเละเลย
ลูกพี่ หัวหน้าทีมชื่ออะไร
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด
สามสอนเอ้ยสามเริง
สำเลย
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด
ชื่อเต็มเต็มชื่อว่า
สามสอนเอ้ยสามเริง
ชื่อ สำเลย
ไอ้ลูกไอ้ลูกไอ้ลูก
เอาไปเลยร้านสีเปิดกินได้อยากกินอะไรกินไปเลยร้านสีอ่ะ
โอ้โห
เอาให้แพ้ไปเลยชุดขาวเอาให้แพ้เอาให้แพ้
เออ เอ้ยสองวินาทีเองอะ
หัวหน้าทีมไม่มายิงให้หนักหัวหน้าทีมไม่มายิงให้หนัก
หัวหน้าทีมชื่ออะไร
สามหอยเออ
เนี่ยบอกให้เก็บค่าสนามก่อนใช่ไหม
เออ สัตว์ ไม่มาเหี้ย
อะไรนะไม่มาเลยนะ
ไม่มาเหี้ย กูมากูมาเลยเนี่ย ชนะชุดขาวชุดขาวเละ เละชุดขาวเละ
ไปยิง
ยิง ไปกิน
โอ้ย
ร้านสีหมดร้านแน่ไปกินเลย
เอ้ย
เออไปกินเลยจ่ายใครจ่ายมัน
ใจใครใจมัน แม่เล่นแบบไม่มีโกเลย เป็นฟุตซอลไงวะเหี้ย
ไป